ฝนตกอะไรตอนนี้วะเนี่ยพี่ วันร้อนแทบตายไม่ตก
เออดีวะ รับสายให้หน่อยจิว
ฮัลโหลค่ะผู้การ สารวัตรตุลขับรถอยู่ค่ะ โอเคได้ค่ะจะรีบเข้าไปเดี๋ยวนี้ค่ะ เราคงไม่ได้ไปกินข้าวกับคุณหมอแล้วล่ะพี่
เอ้า
มีเหตุฆาตกรรมมาดิ ผู้การเขาอยากให้เราเข้าไปตอนนี้เลยอะ
แก ฉันว่าเราต้องเปลี่ยนที่เจอสารวัตรกับผู้กองแล้วว่ะ
ทำไมอ่ะแต่ร้านอยู่แยกข้างหน้านี่เองนะ ทำไมอยู่ดีเปลี่ยนร้านอ่ะ
มีคดีฆาตกรรมอะ เราสองคนต้องไปด้วย
โทษทีนะคุณที่ต้องเปลี่ยนมาเจอกันที่นี่ก่อนนะ แต่งหน้ามาซะสวยอีกแล้วนะคุณเนี่ย
ขอบคุณค่ะ แต่คนสวยแต่งอะไรก็สวย
คนเก็บขยะเป็นคนพบศพเมื่อประมาณ20 นาทีก่อนรอบตัวผู้ตายไม่มีกระเป๋าบนตัวก็ไม่มีรอยสักอะไรที่ระบุตัวตนได้เลย
อย่างนี้น่าจะต้องพิสูจน์ DNA อย่างเดียวเลยพี่
มึงคิดว่าไง คุณ รัน มึงไหวปะเนี่ย รัน คุณ ถ้าไม่ไหวเนี่ยกลับไปพักก่อนได้นะ
คดีนี้มัน เหมือนคดีฆาตกรรมเมื่อ18 ปีก่อน